อ่ะเพลงนี้ แต่งเล่นๆเมื่อวานเครียดเขียนแต่เพลงในหลวงวนอยู่นั่นวนแก้ก็เลยเครียดก็เลยคิดเพลงนี้มันเพลงนี้มันขึ้นมาก็เลยเขียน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 แล้วก็ลองเล่นดูก็เลย ได้คร่าวๆอันนี้แก้ไปหนึ่งหนึ่งหนเอง ครับยังใหม่ๆอยู่ใหม่ๆแล้วเล่นไปหนหนึ่งแล้วแล้วก็แก้อัดไปหนหนึ่งก็แก้ใหม่อันนี้รอบสองลองฟังดูนะครับ ชื่อเพลงฉันผิดอะไรฉันผิดอะไรหรือไม่ก็ ทำไมเธอเปลี่ยนไปเออประมาณนี้แหละลองฟังดู one two three four ก่อนเคยรักกันดีตอนนี้เธอเป็นอะไร ห่างกันไปไม่นานเท่าไร เธอเปลี่ยนไป เธอไม่เหมือนคนเก่าคน ที่เราเคยรักกัน ไม่เคยคิดว่าจะเป็น แบบนี้เลย ฉันอยากรู้ทำไมใจเธอเปลี่ยนไป ฉันไม่ดีหรือว่าเธอพบใครใหม่ ตอบหน่อยได้ไหม ฉันอยากรู้ความจริง มีเหตุผลไหมทำไม คนดีจะทำกับใจตอบสักหน่อยได้ไหมเธอดี <laughs> ล่ม